คลิปนี้จะเป็น vlog ไปเที่ยวสกล 2 วัน 1 คืนของเรานะครับ เป็นทริปที่ทำให้รู้ว่าสกลมีอะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะมาก ที่แรกที่เราไปคือร้านกาแฟ เป็นคาเฟ่ชื่อดังของเมืองสกลเลย เขามี 2 สาขานะ ใครจะไปต้องดูดีๆ เพราะว่าเราไปผิดมาแล้ว ช่วงที่ไปที่ร้านเขาแต่งฮาโลวีนด้วย แอบถ่ายรูปมาด้วยครับ เท่ดี กาแฟก็มีให้เลือกหลายเมล็ดนะ ส่วนเราก็เลือกเป็น house blend อยู่แล้วครับ เพราะว่าถูกที่สุด วันนั้นสั่งมาจะเป็นลาเต้แล้วก็ชิโอปังในร้านค่อนข้างกว้างครับ สามารถมาอ่านหนังสือหรือว่าคุยงานได้ จากนั้นก็มุ่งหน้าไปอีกคาเฟ่เลยเพราะว่าสั่งขนมไว้เดี๋ยวร้านปิดก่อน นั่นก็คือครีมพัฟโอซาก้านั่นเอง เราเคยกิน original มาแล้ว มาดูซิว่าสาขาสกลจะอร่อยมากแค่ไหน โอซาก้าครีมพัฟที่ตามหานะครับไอมินเทจนะครับสกลนครโอ้ย
น่ากินมาก
หน้าตาเหมือนว่ะ
หน้าตาเหมือนมากเลย
หน้าตาเป็นของโอซาก้า
ว้าว เหมือนโอซาก้าไหม
อร่อย อร่อย อร่อยกว่า
เฮ้ยอร่อยกว่าโอซาก้าอีกเหรอ
อร่อยจริงๆ
ขอดูหน้าตานิดนึงโอเคเออแต่หน้าตาเหมือนโอซาก้าเลยนะที่เราไปกินนะ
หมีอร่อยจริงหมี อร่อยจริง หน้าตาเป๊ะมาก
เท่าไหร่ครับถาดนี้
165ครับได้6ลูก6ชิ้น
อืม
จากนั้นเรามาต่อด้วยจิ้มจุ่มหรือว่าแจ่วฮ้อนอีสานที่เป็นแบบอีสานแท้ๆเลย ที่แปลกตาคือร้านนี้เขาจะไม่มีน้ำจิ้มให้นะครับ เพราะว่าดูสิน้ำซุปเจ้มจนมากๆกินแล้วก็คืออร่อยครับผมเป็น
คือ
safe zone เลยถ้าพาผู้ใหญ่ไปกินด้วยเขาจะชอบมาก ตรงข้ามร้านมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เราก็ขอพรก่อนไปที่อื่นต่อ เราไปต่อที่สวนสาธารณะ เอาจริงๆนะจำชื่อไม่ได้เพราะว่าขับมาแบบสุ่มๆ ไปดูวิว sunset แล้วก็มีบึงน้ำด้วย ไม่รู้ว่าใช่บึงหนองหานไหมเถียงกันอยู่พักใหญ่
ด้วย
ใครที่เป็นชาวสกลฝากมาตอบให้หน่อยนะครับแวะมาตักแอร์ที่โรบินสันเขาใหญ่กว่ามุกดาหารเราเยอะมาก
ของ ของ
กินก็เยอะมากๆ ขอยกร้านพวกนี้ไปไว้ที่มุกดาหารได้ไหมครับ ถ้ามาถึงสกลแล้วไม่กินเนื้อโคขุนถือว่าผิดที่มาร้านนี้เพราะว่าพี่ร้านเบเกอรี่แนะนำมา ก็เนื้อก็รสชาติดีครับอร่อยใช้ได้เลย ถ้ามีไวน์มีชีสแล้วก็สั่งพาสต้ามาเล็กน้อยน่าจะอร่อยกว่านี้ แต่วันนั้นผิดที่เราคือเราอิ่มแล้ว <laughs> อยากชิมเฉยๆก็เลยได้มาแค่จานเดียวแบ่งกันกินครับก่อนกลับห้องไปกินนมสดเจ้าดังของสกลนคร เราชอบบรรยากาศร้านมากดูเป็นโบราณแล้วก็มีความคลาสสิกบ้านเก่าดี สั่งมาเป็นตัว signature ของร้านอร่อยดีครับขนมปังกรอบสวีดัสสวัสดีเช้าวันที่2อย่างแรกต้องเริ่มต้นด้วยกาแฟครับไม่งั้นไม่ไหวจริงๆ
สอง
แล้วก็มุ่งหน้าสู่ร้านปากหม้อปารีสร้านนี้เป็นเจ้าดังเลยนะ มีพี่อิงหม่อมหลวงภาสันมากินด้วย เห็นว่าร้านนี้เขาไปเปิดร้านในกรุงเทพด้วย ตอนเราไปถ่ายตอนที่เขาทำคุณพี่น่ารักมากมีการยื่นขนมให้เราดูด้วย แป้งอร่อยครับผมแล้วก็ signature คือเราชอบหอมเจียวให้มาเยอะมากกรอบๆคือแบบไม่เหม็นน้ำมันเลยร้านนี้ใครมาสกลแนะนำเลยครับมาต่ออาหารเช้าอีกร้านนะครับผมกับร้านไทยบำรุงไทย เราสั่งมาเป็นกุ้ยช่ายนึ่ง แล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยว คุณเขาบอกว่ารสชาติดีแล้วก็อร่อยแบบเชียงใหม่เลยอีกอย่างที่เด็ดที่ครั้งหน้าไปต้องลองก็คือข้าวซอยไก่รอบหน้าเจอแน่
อีก
จากนั้นก็ออกนอกเมืองเล็กน้อยไปเสพงานฝีมือที่ครามสกล ที่นี่เขาจะเด่นเรื่องพวกผ้ามัดย้อมนะครับเอามาทำพวกตุ๊กตาพวกผ้าพันคอแล้วก็ของกระจุกกระจิกน่ารักต่างๆ แล้วเราก็ได้มา MVP Cafe ของครั้งนี้ ดีคร
สวัสดีครั
บผมเราอยู่ที่ไหนกันนะครับผม
บ วันนี้เราอยู่ที่สกลนครนะครับ
วันนี
ร้าน้กาแฟที่สวยที่สุดตั้งแต่เคยไปมาเลยครับผม
สวยมากครับ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมาก
ชื่อร้านว่า
เรนทีครับ มาแล้วนะครับผมมัทฉะ signature